แกล้งทำเป็นรับเงินมันเพื่อที่จะแทรกเข้าไปเป็นไส้ศึกต่างหากล่ะ
โอ้นั่นน่ะ
การที่ผมยอมเสียศักดิ์ศรีทำให้ผมได้ไปเจอหลักฐานที่ตำรวจมองข้ามไปชิ้นนี้ไง
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
มันคืออะไรคะ
เราตรวจสอบแล้วว่าวัตนาเบ้ต้องทำร้ายคุณสุชัยวิทย์ด้วยของสิ่งนี้
ถ้าเราเจอแผลบนหัวคุณสุชัยวิทย์แล้วก็เราก็จับวัตนาเบ้ฐานฆ่าเขาได้เลยอ้าวพระยุ่งอะไรด้วย
เฮ้ย
ฮะอ้าวพระชันยิ้ม
อ้าวเฮ้ยแจ็คจ้า
เฮ้ยแจ็คจ้าเสี่ยเสี่ยอาริกาโต ขอบคุณครับ
เป็นหลักฐานสำคัญจริงๆต้องมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น
อ้าวใครอีกอะอุ้ยมีคนตาบอดด้วย
เขาใส่แว่นเขาคือทานากะนาโอกิสารวัตรใหญ่ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเขาทำคดีสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้คนเรียกเขาว่าสารวัตรมือทองเฮ้ย
อืม อืม อืม
เฮ้ย
อืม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 
นี่
อืม
ขอบคุณที่เอาปืนส่องหลวงพี่
ก็แค่นี้ ขอบใจมากที่ช่วยจัดหาหลักฐานชิ้นนี้มาให้ฉันคราวนี้วัตนาเบ้ไม่มีทางหนีรอดแน่ๆหรอกฮ่าฮ่าฮะ โอ้ เออ เป็นนักสืบจากเมืองไทยสินะเนี่ยโอ้ โอ้โหนี่ก็นักสืบจากญี่ปุ่น โอ้โห ส่วนนี่ก็นักสืบจีนโอ้โหสามชาติสามชาติสามชาติ
แล้วหนักหัวป้าเหรอ
เออ ประทับใจมากๆเลย
นึกว่าหนักหัวป้า
อืม แต่ Crime Master ก็แค่ที่รวมนักสืบสมัครเล่นบ้านิยายกับหนังนักสืบเท่านั้นแหละ